สวัสดีครับวันนี้จะมาลองฟื้นคืนชีพพัดลมเก่านะครับ ดูสภาพนะครับ ฝุ่นเกิด รื้อมาจากเอโกดังเก็บนะครับ รื้อดูนะครับข้างใน นี้ลองเสียบปลั๊กดูแล้วใช้ไม่ได้ พอดีมีมอเตอร์เหลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่กันได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาลองดู แรกรื้อใบพัดลมออกนะครับ ใส่กันได้ครับ เกี่ยวใส่ได้ ผ่านไปหนึ่ง ดูแกนระยะแกน ได้เลย ก็สี่เซนเท่ากันครับ ลองตัวฝาครอบก่อนนะครับว่าไปกันได้ไหม ตัวนี้สองเซนใบพัดลมได้หรือเปล่า หรือว่าแกนตัวนี้ใช้กันได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวยึดกับตัวพัดลมเลยครับ ครับตอนนี้รื้อรื้อฝาท้ายออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดี ไอ วาย ตัวนี้ให้มันใช้งานได้แล้วกัน ใช้งานได้ครับ เบอร์สอง สองใช้งานได้ครับ เบอร์สาม อืมใช้งานได้ครับ อาจจะ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็น่าจะเป็นที่ฝุ่นเกาะหรือเปล่า เดี๋ยวทำความสะอาดก็น่าจะใช้ได้ครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับ ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มอสโอ ไปล้างทำความสะอาดของพัดลมก่อนนะครับ ให้มันดูดีหน่อย เราไม่ต้องสายก็ได้ครับ มันน่าจะต้องสายแล้ว ถ้าสายก็น่าจะลำบาก
ของหนูจะติดมันแตกแว่น รูอยู่ไหนมาหนูจะหยด
ทีนี้มันลงต่ำกว่าเดิมครับ บากเข้าไปอีก สองเซนได้ สองเซน นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ พอดีตอนถึงขั้นตอนการเชื่อมสายมันกล้องมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย นี่ ก็จะได้รูปทรงน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ เป็นไซส์พัดลม สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ระดับมอเตอร์ที่เอามามันเป็นพัดลม เอ้ย ใช้ได้ สิบหก นิ้วนะครับ ทีนี้ก็แปลงแต่คงหมุนไม่ได้แล้ว เพราะตัวสายมันใส่ไม่ได้นะครับ ตัวสายไปสายมามันมันสั้นคอมันสั้นกว่าเดิม พอตัดออกเพื่อใส่น็อตมันก็เลยใส่ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองความแรงดูนะครับ นี่เบอร์หนึ่งนี่แรงสุด สองเบาหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ